ผมเริ่มต้นเดินทางอีกครั้งหนึ่งในช่วงของฤดูฝน เลือกที่จะเดินทางในจังหวัด safe zone ที่ปลอดภัยกับการไปแคมป์กันครับ การเดินทางในช่วงของหน้าฝนนะครับ มันก็จะรู้สึกเหงาๆนิดนึง และบวกกับเดินทางคนเดียว สักพักหนึ่งนะครับ มาถึงที่เคียงนาแคมปิ้งครับ ได้พบกับนายกโจ้ศิริศักดิ์เบ้าแก้ว พร้อมกับสายฝนต้อนรับในการที่จะกางเต็นท์ในคืนนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้รับความอนุเคราะห์ผ้าใบจากท่านนายกโจ้ เพราะว่าซื้อเต็นท์มาใหม่ และยังไม่มีผ้าใบรองพื้นนะครับ ซึ่งฝนตกลงมาก็จะสามารถให้เกิดความชื้นได้นะครับ ถ้าเราไม่มีผ้าใบนะทีนี้ก็เลยได้ผ้าใบหนึ่งผืนนะครับ มาปูรองพื้น ซึ่งบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ของเคียงคนาแคมปิ้ง ไม่มีผู้คนพลุกพล่าน ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ การแคมป์ครั้งนี้นะครับ เป็นหลาย ๆ ครั้งที่ผมได้มาลองเต็นท์นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเต็นท์ซื้อมาใหม่ และยังไม่ได้เคยกางเลย หลังจากที่บอกว่าถ้าฝนตกมาแบบนี้ก็เลยลองเปลี่ยนยี่ห้อดู ลองเปลี่ยนเต็นท์ดูนะครับ ว่าจะใช้ได้ไหมในช่วงของฤดูฝนแบบนี้ถ้างั้นเราไปกางเต็นท์กันเลยดีกว่านะครับ กับเต็นท์คิวชัว MH100 สำหรับ 2 คนนะครับสำหรับเต็นท์นี้แต่ว่าวันนี้ผมนอนคนเดียวนะฮะ <laughs> เต็นท์คนโสดจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันเลยครับ สำหรับเต็นท์ตัวนี้นะครับผมสั่งมาใหม่จาก Decathlon Thailand นะครับในราคา 1,000 บาท รวมค่าส่งก็อยู่ที่ 1,035 บาทนั่นเองนะครับ 2-3 วันก็ได้ของแล้วนะครับสำหรับ Decathlon นั้นผมสั่งสินค้ากับเขาหลายอย่างแล้วล่ะนะครับสำหรับเต็นท์ตัวนี้ผมมองว่าราคามันถูกสีสันมันเอิร์ธดีนะครับนั่นก็คือสีเขียวที่ไม่ได้แป๊ดไม่ได้อะไรมากนะครับก็เลยลองสั่งมากางดูนะครับมาใช้ดูในราคา 1,000 บาทนะครับ สำหรับแบรนด์นี้นะครับผมไปดูข้อมูลจากเว็บไซต์ก็เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะครับเต็นท์ก็จะออกในทรงที่แบบรูปลักษณ์ค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนะครับแล้วอีกอย่างก็คงจะเป็นในเรื่องของเต็นท์ที่ไม่ค่อยที่จะมีหน้าต่างคืนนี้ผมจะนอนได้ไหมล่ะครับเนี่ย เป็นไงครับหวานแหววไหมครับ สำหรับที่นอนในเต็นท์ของผมนะฮะ ก็รูปลักษณ์สวยงามดีนะครับสำหรับ Quechua นะฮะ MH100 นะครับสำหรับ2คนนะครับแต่ว่าขนาดนี้ผมว่านอนคนเดียวน่าจะเหมาะแต่ว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับ MH100 สำหรับ3คนก็มีเช่นกันนะฮะ ในส่วนของบรรยากาศโดยรวมดีมากนะครับที่เคียงคณาแคมปิ้งบรรยากาศหลังจากที่ฝนได้ตกลงไปแล้วนะครับแล้วก็ยังมีคงปรอยๆกันอยู่ในช่วงของก่อนที่จะเข้าช่วงเย็นนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมานะครับเรียกได้ว่าเดินทางไปด้วยนัดกับบริษัทขนส่งไปด้วยว่าเจอกันตรงไหนรับของไปด้วยนะครับก็ไม่ได้มีราคาแพงอะไรมากมายนะครับ3ชิ้นนี้ไม่ถึง 2,000 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่1,000 กว่าบาทนิดๆนะครับสำหรับของ3ชิ้นนี้นะครับแต่ถ้าหาก รวมโต๊ะปิกนิกด้วยก็ 2,000 นิดๆนะครับ สำหรับเซตนี้นะครับที่ผมซื้อจาก Decathlon Thailand นั่นเองนะครับคุณภาพโอเคนะครับสำหรับใครที่มองหาอุปกรณ์แคมปิ้งในราคาที่เรา สะดวกจ่ายได้นะครับในสภาวะสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะ ก็ลองดูครับว่าคืนนี้จะนอนได้ไหมนะครับเพราะว่าดูแล้วมันรู้สึกมันจะร้อนๆ <laughs> นะครับจริงๆในส่วนของการออกมาแคมปิ้งเนี่ยนะครับเราได้มาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยน
ไอ้บอกว่ามันกากบาทอย่างเงี้ย
เรื่องของประสบการณ์การใช้ชีวิต
มันเอาขาเขาอะไรมันบ่
บ่แม่นมัน
นะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันก็คือ
โดนนั่งโดนไอ้ปวดขาเขาอ้วน
งานของผมใช่ไหมไม่มีข้ออ้างใดๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับเลือกในการเดินทางเลือกในการถ่ายภาพ
ถ้าเอ็มตัวน้อยคือสิบ่เป็นหยัง
เลือกที่จะทำงานเกี่ยวกับประเภทนี้นะครับก็ต้องเป็นอย่างนี้แล้วในสักพักหนึ่งนะครับเราก็ รอพี่เหน่งพี่จันมาถึงพอดีนะครับ เพื่อที่จะมาแคมป์ด้วยกันในคืนนี้ที่เคียงคันนาแคมปิ้งต้องขอบคุณท่านนายกสิริศักดิ์เบ้าแก้วนะครับแล้วก็รวมถึงพี่ปูด้วยนะครับ ที่เอื้ออำนวยความสะดวกสถานที่ตรงนี้บอกได้คำเดียวว่า work จริงๆนะครับสำหรับบรรยากาศแคมปิ้งที่มีทั้งทุ่งนามีทั้งภูเขานะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมากางเต็นท์ถ้าหากว่าไม่มีเต็นท์เราก็มีที่นี่มีบริการด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบ้านพักนะครับห้องที่สวยงามบรรยากาศดีมี coffee shop นะครับสวยๆหรือว่าคาเฟ่ไม่ใช่ shop นะครับเป็น ร้านกาแฟสวยๆให้ได้ชิมกาแฟอร่อยๆพร้อมกับบรรยากาศดีๆนะฮะ ส่วนในของการกางเต็นท์นะครับ การ set up ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมก็ย่นเวลาด้วยการที่แบบประมาณสัก 5x ก็แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอก็จะปุ๊บเหมือนเรียกว่า time lapse อะไรประมาณนี้ นะครับนี่ก็เป็นเต็นท์ของพี่เหน่งครับสำหรับหลายๆคนที่มองหาเต็นท์นะครับหลากหลายราคาครับที่เราจับต้องได้สำหรับทุกวันนี้นะครับบรรยากาศมีภูเขาทั้งด้านหน้าและด้านหลังสวยงามมากนะครับสำหรับจุดแคมป์นี้นะครับกับเคียงคันนาแคมปิ้ง เริ่มเย็นค่ำย่ำสนธยานะครับในช่วงเย็นเราก็ มาพบปะพูดคุยกันครบในเรื่องของการตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ flysheet นะครับ แล้วก็ยังมีรถแคมป์ camper van ของท่านนายกนะครับที่จอดอยู่แล้วท่านก็จะมานอนด้วยกันคืนนี้นะครับ เราก็ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของการแคมป์นะครับอาจจะเป็นเริ่มต้นใหม่ๆนะครับยังไม่ใช่ expert ด้านของการแคมปิ้งนะครับเราเตรียมอาหารกันนะครับสำหรับมื้อเย็นง่ายๆนะครับโดยได้เนื้อโคขุนพลยังคำที่จันพี่เน่งเอาจากสกลนครมา ชิมกันนะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีปลาอร่อยๆจากคุณนายปูด้วยนะครับที่นำมาจอยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนอาหารมื้อเย็นของเราก็เต็มเปี่ยมไปด้วย เรื่องราวของความอร่อยและ นะครับปรัชญาต่างๆรวมถึงข้อคิดนะครับแล้วก็ตลอดจนถึงการพูดคุยการปรับตัวการใช้ชีวิตในช่วงนี้ด้วยนะครับ